ครับผมก็สวัสดีครับ ก็พบกับผมเองนะครับผมนะจากร้าน Numusic เช่นเคยนะครับผมนะ ก็วันนี้นะครับผมมีสินค้ามาแนะนำกันนะครับผมนะ วันนี้ก็จะเป็นเจ้านี่เลยนะครับผมนะก็สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับ ที่กำลังมองหาอูคูเลเล่นะครับผมนะแบบเอาไว้หัดเล่นไว้แบบใช้เล่นจริงก็ได้นะครับผมนะ เอ่อก็เจ้าตัวนี้นะครับผมนะเป็นอูคูเลเล่นะครับผมนะของยี่ห้อ Carols นะครับผม ก็เจ้าตัวนี้นะผมนะจะเป็นไซส์อ่ายี่สิบสามนิ้วนะครับผมนะเป็นสายเอ็นนะครับผมนะเป็นหน้าไม้ spruce นะครับผมนะ นี่ดูงานกันก่อนเลยนะครับผมนะนี่พวกงานลูกบิดเขาแบบดีมากเลยครับเป็น open gear แบบนี้นะครับผมนะ ส่วนสายของเขานะผมจะเป็นสายเอ็นของอากิล่านะครับผมนะสายอูคูเลเล่ของเขานะครับผมนะสายอย่างดีด้วยนะครับผมนะ ก็พกพาสะดวกนะครับผมนะเด็กเล่นได้ผู้ใหญ่ก็เล่นได้เหมือนกันนะครับผมนะนี่ก็จะตัวนี้นะครับผมนะก็จะอยู่ที่ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมนะก็ท่านไหนสนใจนะครับสามารถติดต่อ inbox มาได้เลยนะครับผมนะหรือท่านใดอยากจะมาดูอ่ะสินค้าตัวอื่นหรืออูคูเลเล่รุ่นไซส์อื่นๆก็สามารถมาที่ร้านได้เลยนะครับผมนะโอเคนะครับผมก็ขอฝากร้าน Numusic ไว้ด้วยนะครับผมนะก็ไว้เจอกันใหม่ด้วยนะครับ